นี่ครับวันนี้จะมาปลูกว่านน้ำทองครับ ว่านน้ำทองเขียวนะครับ มันจะเขียวไงครับ ก็ ส่วนใหญ่มันจะออกแดงดำนะครับตัวนี้ออกเขียว ก็ สวยอีกแบบครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีนะครับ ดินที่ปลูกครับก็ เอา ใบก้ามปูหมักนะครับตัวนี้หมักมาประมาณ ปีกว่านะครับใส่ตะโคเดอร์มานิดหน่อยนะครับแล้วก็ หินภูเขาไฟครับ1ส่วนอย่างละ1ส่วนนะครับแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวปลูกกันครับ นี่ครับใบออกก็จะเขียวๆหน่อยนะครับเนี่ย แล้วก็รากมันก็จะติดพวกกิ่งไม้แห้งครับ ไอ้นี่พวกนี้ก็ปลูกด้วยเศษใบไม้ผุ กิ่งไม้แห้งอะไรพวกนี้ครับให้มันโปร่งๆนะครับแต่ต้องมีความชื้นนะครับ แต่น้ำก็อย่าขัง นะครับ เดี๋ยวผสมดินแล้วก็ปลูกกันครับ เนี่ยอีกกระถางก็แบบเดียวกันครับใส่หินก่อสร้างไป ใส่ดินไป ต้นเล็กอันนี้กระถางเล็กต้นเล็ก ถ้าก่อนปลูกก็แช่น้ำยาเร่งราก สักหน่อยนะครับสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ สะเด็ดน้ำดีแล้วก็ใส่ถุงอบเลยนะครับ ใครจะใส่ก็ได้นะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ก็เข้าไว้ใน ร่มนะครับ ต้นนี้ แล้วแต่สะดวกแต่อย่าโดนแดดนะครับต้นนี้โดนแดดไม่ได้นะครับ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยครับ ว่านน้ำทองเขียวครับใบเขียวนะครับ ตัวนี้ปลูกมา12วันนะครับนี่อยู่ในถุงอบนะครับนี่ผมเริ่มคลายถุงแล้วครับแกะยางออก แต่ของไว้เฉยนะครับยังไม่เปิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขยายนะครับ หรือว่าเจาะรูวันละรูวันละรูจนครบ5รูนะครับก็เปิดได้ เนี่ยนี่ต้นหนึ่งครับ ก็ใส่ถุงอบไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยขยายปากถุงออกทีนิดทีนิดครับ 4-5 วันก็แกะถุงออกได้แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับว่านน้ำทองเขียวครับ ตัวนี้เราก็ออกจากถุงมาแต่เช้านะครับบ่ายๆก็ใบไม่เขียวไม่อะไรนะครับก็อยู่ปกติดี นี่ครับค่อยๆเลี้ยงกันต่อไปครับใบเขียวสวยดีครับมันก็อีกสไตล์หนึ่งนะครับ แล้วคอยจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับอีกกระถางก็อยู่ปกติดีนะครับแล้วก็รดน้ำวันละครั้งแล้วก็อยู่แสงรำไรนะครับ แล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับ สวัสดีครับ นี่ครับว่านน้ำทองเขียวครับตัวนี้ปลูกมา1 เดือนกับ3 วันนะครับ เริ่มแตก ยอดเล็กๆมานะครับนี่ตรงนี้นะครับ หนึ่งยอด นี่อีกหนึ่งยอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งยอดนะครับเนี่ย เล็กๆนี่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยมีแถวนี้ อีกหลายยอดครับ เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนะครับ นี่ครับตรงนี้อีกยอดหนึ่งครับ แล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ว่านน้ำทองเขียวครับ ตัวนี้ปลูกมา3 เดือนกับ18 วันนะครับตัวนี้ แตกยอดเก่งนะครับดูครับเยอะเลยครับตอนแรกมีนิดเดียวเองนี่แตกยอดมาเยอะเลยครับ นี่นะครับ นี่ก็จะแตกเพิ่มอีกนะครับ คือขยายพันธุ์เร็วนะตัวนี้ครับแตกยอดมาไวมาก แต่อีกกระถางหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่ครับ เนี่ยอีกกระถางนี้ก็ แตกยอดไวเหมือนกันนั้นนี่ครับมีตรงนี้มีนี้ นี่ครับอีกกระถางนี้ครับแล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงต่อนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับว่านน้ำทองเขียวครับตัวนี้ปลูกมา5 เดือนกับ12 วันครับนี่ ก็แตก ต้นเยอะแล้วครับจะเต็มกระถางอยู่แล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ย จากตอนแรกมีนิดหน่อยครับก็จะแตกยอดมานะครับ ก็รดน้ำวันละครั้งครับตัวนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับส่วนอีกกระถางหนึ่งครับก็ปลูกพร้อมกันนะครับนี่ก็มี แตกยอดนี้มานะครับยอดนี้แล้วก็ยอดนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับต้นนี้คือว่านน้ำทองเขียวนะครับ ตัวนี้ปลูกมา9 เดือนกับ29 วันแล้วนะครับเนี่ยครับก็ได้กอใหญ่นะครับจากกอเล็กๆนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ปลูกแสงรำไรนะครับรดน้ำก็วันละครั้งก็พอนะครับหน้าฝนก็ข้ามๆไป 2-3 วันรดทีก็ได้ครับหรือดูสภาพอากาศนะครับว่าเป็นยังไงก็ไม่ต้องรดบ่อยนะครับ ก็ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ